มื้อนี้เป็นเช้าวันที่ สิบสี่ สิงหา หกแปดพี่น้อง เมื่อคืนนี่ยายตอนยามมื้อแลงยายก็หมก หมกปีใส่ไก่ได้สิบเอ็ดหมก วันนี้ยายก็สิเอาไปกิน ใส่จานนี่ยายจะเอาไปกิน ได้สิบเอ็ดหมก ยายก็บ่เลยบ่ได้ถ่ายคลิปเมื่อคืนนี่ยายก็แต่งตื่นแต่เช้า ตีห้าครึ่งยายก็เลยมาแต่งแนวใส่บาตรเรียบร้อยเราบ่ได้ถ่ายดอกมันมืดพี่น้องยายก็เลยสิมากินข้าวบัดนี้ กินข้าวตอนเช้า ปรับกล้องก่อนพี่น้อง ปรับกล้องหลังก่อน เอาใช่ละกล้องหลังหน้ายายก็เลยสิมากินข้าวเช้าแต่เช้าจักว่านั่นปรับกล้องหลังบ่เป็น เห็นบ่เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อเอายายก็ปรับกล้องหลังหาบ่เห็นเลยบาดนี้ยายสิมากินข้าวเช้าแต่เช้าแล้วกับหมกนี่พี่น้อง เดี๋ยวยายสิเปิด แต่งใส่บาตรเรียบร้อยสบายใจแล้ว ได้สิบเอ็ดหมกพี่น้องหมก เอาไก่หัวปีสองหัว เอาไก่กับหมู แบ่งแบ่งหัวปีคนละครึ่งนี่ เรียบร้อยยายก็เลยสิมากินข้าวแต่เช้าบ่มีคลิปลงพี่น้องเอ้ยฝนลิ้นตัว ฝนลินฝนลินหมกหัวปี อันนี้จะมันถือกหมูถือกไก่ใส่เนื้อบักเน้นๆเลยไม่ได้กินข้าวเช้านำกันพี่น้อง หลังจากแต่งแนวใส่บาตรยายก็เอามาอุ่นอีกนี่ น้ำก็เลยออก กินข้าวเช้าอืมอันนี้คือหมกหมู แยนก้อยเห็นมือกินแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บอยู่พอดีพอดี กินข้าวกับหมกพี่น้อง กินแต่เช้าเลยหิว ก็บ่หิวปานใดแต่ว่าอยากกินแล้วก็ อยากกินยา แต่เช้า แต่งแนวใส่บาตรเรียบร้อยให้ตาเอาไปใส่บาตร เพราะว่าบ้านหมู่ยายมัน อยู่ไกล ก็เอาไปใส่บาตรเอา นี่ล่ะพี่น้องหมกยายก็กินเว้าแว่งไปหน่อย แซ่บแซ่บพี่น้องหมกไก่กับหมูแบ่ง แบ่งคนละส่วนแล้วก็หมก สุดยอด เห็นยายบ่พี่น้อง กินข้าวแต่เช้ามืดมืด กินข้าวกินข้าว กินหมกนี่ล่ะ หัวปีก็มีประโยชน์ ไข่ตุ๋นก็นอนจงงงอยู่รอให้หม้อข้าวเย็น ยายก็ต้มข้าวเฮาก็แล้วนั่นตั้งอยู่นะ สายไฟก็ได้ หอยตรงโตนเต้งเต้น หมกหัวปีไส่หมู